ถ้าคุณอยากพบจุดบกพร่องในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะหาทางแก้ไข แต่คุณไม่รู้ว่า อะไรคือสิ่งกั้นขวาง ระหว่างตัวของคุณกับความก้าวหน้าที่คุณต้องการ อาจเพราะเผลอลืมไปว่า การจะทำในสิ่งที่ตนเองมีความสุข และก้าวเดินไปข้างหน้า ในทางที่เราปรารถนานั้น ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น ตัวเราเองต่างหากเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของเราเอง ถ้าเรายังทำอะไรอยู่แบบเดิมๆ ผลที่ได้รับมันก็ยังคงออกมาแบบเดิมๆ และเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยหวังว่า ผลที่ได้รับมันจะดีกว่าเดิมนั้น การจะทำในสิ่งนี้ได้ คุณจะต้องไม่เป็นคนลังเล และต้องไม่เป็นคนเร่งร้อน กำลังวังชากับความทะเยอทะยานต้องมีความสัมพันธ์กันค่ะ จึงจะสามารถเติมเต็มจุดอ่อน ขจัดจุดบกพร่อง และนำไปสู่ความก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในวันนี้ไปเพียงนิดเดียว อาจเปลี่ยนส่วนที่เหลือของชีวิตไปอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ แต่หากไม่มีความมุ่งมั่นที่จะประสบผลสำเร็จ ชีวิตก็อาจจะไปไม่ถึงเป้าหมาย หรือไม่รู้ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร ทำให้คุณใช้ชีวิตสับสนวนเวียนไปไม่ถึงไหน ดังนั้นเราควรเรียนรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง สำหรับคนที่รู้จักตนเองและใช้ตนเองเป็น เป้าหมายชีวิตจะให้ทิศทาง ความใฝ่ฝันและแรงบันดาลใจจะให้พลังค่ะ มีสองอย่างนี้เราจะไปที่ไหนก็ได้จากที่นี่ โดยใช้แผนที่และเข็มทิศของชีวิตช่วยเหลือ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องแน่ใจได้ว่า ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ซึ่งหมายถึงว่า รู้ว่าบุคลิกภาพของคุณที่แท้จริงนั้นเป็นเช่นไร จะได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ถูกต้อง คุณสามารถคิดที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องใดๆก็ตามแล้วแต่คุณจะเลือก แต่ในความเป็นจริงนั้น ความเชื่อที่ฝังอยู่ในหัวเราต่างหาก ที่จะเป็นตัวควบคุมความคิดของเราทั้งหมด ความเชื่อบางครั้งสามารถทำให้คนย้ายขุนเขา แต่บางครั้งอาจทำให้คนไม่สามารถก้าวข้ามกองดินเล็กๆไป ความคิดตริตรองมากไป อาจเปลี่ยนกองดินเล็กๆให้เป็นขุนเขาได้ แต่เมื่อมีความมั่นใจก็อาจจะมองเห็นขุนเขาเป็นแค่กองดินเล็กๆหลักของการแปลเปลี่ยนเพื่อการเปลี่ยนแปลงก็คือ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นสิ่งที่รับประกันว่าเราจะดีขึ้น แต่เราคงไม่ดีขึ้นกว่าเดิมได้แน่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย และจะไม่มีใครมาเปลี่ยนความคิดเราได้ถ้าเจ้าตัวไม่อยากเปลี่ยน ความเชื่อเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะ ความเชื่ออย่างจริงจังด้วยความมั่นใจอาจมีทั้งถูกและผิดแล้วแต่คุณจะเลือก อย่าแปลกใจถ้าชีวิตไม่ประสบความสำเร็จเพราะช่วงชีวิตที่ผ่านมาเราอาจเชื่อผิดๆมาโดยตลอด คนเปลี่ยนความเชื่อได้ภายในวินาทีเดียวถ้าได้ฟังและยอมรับคนที่มีเหตุผลที่ดีกว่า นั่นคือการเกิดศรัทธา เราจะไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม นาทีถ้าคุณเกิดศรัทธา คุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองและทุกสิ่งทุกอย่างในทันทีเลยเช่นกัน วิธีการมองโลกของคุณจะก่อให้เกิดทิฏฐิ เมื่อมันมีมากพอและฝังรากลงลึกพอจะก่อเกิดเป็นความมั่นใจจนกลายเป็นศรัทธาเพียงพอที่คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ขออย่าผิดพลาดในการก่อศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจ มนุษย์เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองแต่ที่เลือกมาก็มักจะผิดบ่อยๆ เมื่อเผลอตัวทีไรเรามักอยากจะเปลี่ยนคนอื่น แต่การคิดเปลี่ยนแปลงคนอื่นนั้นเป็นเรื่องยากและอาจเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะคนทุกคนมีอัตตาไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครง่ายๆ แต่การคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองทำได้ง่ายกว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และที่สำคัญที่สุดคือเราต้องทำสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นปรับปรุงค่ะ ตามปกติแล้วการที่คนเรามีความรู้สึกที่ต้องการเปลี่ยนแปลงก็มักจะเกิดมาจากความกลัวความเบื่อหน่ายหรือมีความเจ็บปวดใจ เมื่อจิตใจต้องการต่อสู้กับความรู้สึกนั้นก็จะพยายามเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องใช้เวลายาวนานจึงจะเกิดผล สิ่งที่จะนำความคิดของมนุษย์ไปสู่ความรู้สึกว่าต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้ในทันที มักอาศัยข้อมูลที่ได้รับมาจากผู้อื่นในสังคมหรือจากสิ่งรอบตัว ที่จะมาช่วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกและอารมณ์บางอย่าง จนเกิดสภาวะที่มีแรงสูงสุดที่จะนำไปสู่ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อเราคิดอยากเปลี่ยนถือว่าเราเริ่มต้นไปแล้วด้วยการเปลี่ยนค่านิยมภายในตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจว่าปัญหามันคืออะไรหรือเป็นอย่างไร มีต้นตอมาจากไหน แค่รู้ว่าปัจจุบันเรามีความต้องการให้ตัวเองดีขึ้นในเรื่องอะไร ก็เพียงพอแล้วที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเชื่อว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ชีวิตก็จะดำเนินไปตามยถากรรม หรือไปตามดวง ที่อาจจะสุขสุขทุกทุกข์มีโชคดีบ้าง มีลำบากบ้าง แต่เมื่อเปลี่ยนแปลงความคิดว่าชีวิตต้องมีแผน ก็จะกำหนดอนาคตของชีวิตได้ แม้เราจะไม่สามารถกำหนดบังคับให้ทุกสิ่งต้องสมบูรณ์แบบ หรือออกมาอย่างใจเราต้องการได้ แต่ก็ขอให้เข้าใจและรู้ว่าขีดจำกัดของตัวเองอยู่ที่ไหน แม้เราจะไม่พยายามฝืนธรรมชาติ แต่ก็ต้องไม่ใช่คนท้อแท้หรือยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทุกสิ่ง ทุกสถานการณ์ ไม่ว่ามันจะดีหรือเลวเพียงใด เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป จะผิดพลาด ล้มเหลว เจ็บปวดบ้างในบางครั้ง ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่เคยมีใครหลีกเลี่ยงได้ การยอมรับความจริงเป็นความกล้าหาญ ถึงแม้ความจริงจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดบ้าง แต่เราต้องไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ จนไม่กล้าที่จะเริ่มใหม่ เพียงเพราะเวลาของเราและสิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองแล้ว ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับการเปลี่ยนแปลง สมดังที่หวังและตั้งใจไว้นะคะ สวัสดีค่ะ